โอเคสำหรับทางโปกสี่ก็ทางเนี้ยเราเจอกัน แทบจะเกือบทุกเคสเลยนะ ตรงเนี้ยประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เจอ เจอทุกวันทางนี้
เจอทุกวันนะครับง่ายๆสมมติผมเป็นโจรนะครับผมเป็นโจรนะครับมันก็จะขับมาทางนี้ครับ ขับมาปุ๊บมันเลี้ยวซ้ายนี่ปั๊บนะครับ คือมันไปได้หลายทางมากเลยตรงนี้นะครับ นะมันก็จะขับมาตรงนี้แล้วมันก็จะเลี้ยวมาตรงนี้นะครับ เห็นไหม แล้วมันก็จะลงตรงนี้โอเคเดี๋ยวเราค่อยไปทางลงนั้นทีหลังเดี๋ยวเราเอาแค่บริเวณพื้นที่ตรงนี้ก่อนเพราะมันไปได้หลายทางนะครับมันไม่เลี้ยวขวานี่มันก็ขับตรงมาแล้วมันก็ขึ้นนี่นะครับ ขึ้นนี่ปึ้งขึ้นไปเลยนะครับบางทีมันก็จะขึ้นไปเลยนะครับ เนี่ยเลี้ยวมาอาจจะเลี้ยวมาตรงนี้ก็ได้นะครับมันอาจจะขึ้นไปบนนี้ก็ได้
หรืออาจจะขึ้นมาตรงนี้ก็ได้
มันไปได้หลายทางนะครับหรือว่ามันไปอีกทางนึงก็ได้มันไปเลี้ยวขวามันไปซ้ายนะครับ
ออกเซโรน่าแม่งเลย
นี่ออกเซโดน่าแม่งเลยหรือว่าแบบไต่เขาตรงนี้ขึ้นมาเลยมันก็จะ ประมาณนี้เลยมันก็จะขึ้นมาตรงนี้ปั้งนะครับโอเคเดี๋ยวบอกวิธีการแก้สำหรับไม้หนึ่งไม้สองไม้สามแล้วก็ไม้สี่นะครับ โอเคง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ เจ้าที่พยายาม พยายามเรียนรู้นะครับ พยายามเรียนรู้ อ่าหมายถึงว่าพยายามเรียนรู้ว่าเราอ่ะจะจะไปดักเขายังไงนะครับ แน่นอนครับไม้หนึ่งตามไปครับไม้หนึ่งนะครับไม้หนึ่งตามไปปกติอันนี้ผมจะลองสมมติบาทเป็นไม้สองนะ ไม้หนึ่งตามไปปกติโอ้ยตายเลยเยี่ยมเลยสามสามคนนี้ เอาล่ะไม้หนึ่งตามไปครับไม้สองทำไงไม้สองเลี้ยวซ้าย ตรงนี้อาจจะช้าว่ะ
ช้าผมว่าช้า
อันนี้ช้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม้สองไม่ต้องตามผมมานะ คัดคัดคัดไม่ใช่ตรงนี้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หรือจะมาตรงนั้นก็ได้แล้วแต่นะครับมันเข้าได้หลายทาง ถ้าคุณไม่อยากขับขับทางขรุขระแบบนี้นะ โอเคไม้สองนะครับไม้สอง สมมติไม้หนึ่งมันขับเข้าไปแล้วนะครับไม้สองนะครับ ไม้สองคุณขับมาตรงนี้เลยครับขับมาตามทางนี้เลย นี่ครับ คุณพยายามมาดักตรงนี้ครับ มันอาจจะวนกลับมาก็ได้ครับคุณเข้าใจใช่ไหมคุณรีบขับมาเส้นทางตรงนี้ให้ได้แล้วคุณมาดักตรงนี้แล้วก็ดูว่ามันจะขึ้นไปซ้ายหรือขวา นะครับถ้าโชคดีมันจะขับมาหาคุณแล้วมันก็จะชนคุณนะคุณคัทออฟสวยเลยนะ เห็นไหม พยายามหาทางนี่คือหน้าที่ของไม้สอง
แต่ ทางมันค่อนข้างยากนิดนึงนะไม้สอง
ทางมันมันมันยากนิดนึงนะครับทั้งไม้สองไม้สามเนี่ยตรงนี้มันค่อนข้างที่จะปวดหัวครับ ค่อนข้างที่จะปวดหัวหน่อยๆนะครับ
เพราะมันขู่ขานะใช่
ใช่คุณต้องประคองรถให้ดีนะครับ โอเคไม้สามไม้สี่ทำอะไร ไม้สามนะครับไม้สามคุณสแปร์ไว้นะครับคุณรอ คุณรอเลย ไม้สามคุณ
เผื่อมันวนกลับออกไปน่ะ
คุณไม่ต้องเข้าเลยไม้สามอะ ถ้าเป็นไม้สามคุณไม่ต้องเข้าไปตามมัน นะครับ คุณจอดแม่งตรงเนี้ย แล้วก็วาง spike trap แม่งเลย นะครับ เนี่ย วาง spike trap เลยตรงนี้เลย
นู่นน่ะต้องวางให้หมดเลยน่ะสี่เลนรางรถไฟอ่ะ
นี่ปิดตรงนี้ไม่ต้องเอาเนี่ยปิดตรงนี้พอนี่มันจะออกมาทางเดิม นี่ ปัง ปัง เห็นไหม ถ้าโชคดีมันจะออกมาทางเดิมตรงนี้ครับ นะ ถ้าโชคร้ายก็คือมันไม่โดน spike trap <laughs> ถ้าโชคดีมันก็โดน
ใช่
ไม้สามนะครับหน้าที่ไม้สามคุณวาง spike trap ตรงนี้นะครับเพื่อมันวนออกมานะครับ
แต่ ถ้ามาสองคนอีกคนนึงก็ไปวางตรงนู้นสองอันใช่
ใช่ นั่นแหละ ง่ายๆเล่นตำรวจเราไม่เล่นตำรวจเราไม่ต้องไล่อะไรมากมายโอเคส่วนของไม้สี่ ไม้สี่เนี่ยจะเป็นไม้ที่จะต้องคิดแทนโจรนะครับว่ามันจะไปทางไหนนะครับคุณต้องโคกับไม้หนึ่งให้ดี นะครับ โอเคสมมติโจรนะครับมันไม่ไปไปตามที่ไม้สองที่ไปดัก บริเวณวนกลับตรงนั้น เราจะมาพูดถึงมันมันจะวนเข้ามาตรงนี้เลี้ยวขวาตรงนี้ นี่ อ่าสมมติมัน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 หนีมาทางนี้นะครับ ยอดฮิตนะครับยอดฮิตแล้วก็ตรงนี้มีทริคด้วยไม้หนึ่งก็ตามไปเรื่อยๆสมมติไม้หนึ่งบอกว่าเขาลงท่อปุ๊บไม้สองคุณถอนมาเลยนะครับ ไม้สองคุณถอนมาเลย แต่ผมบอกให้ไม้สองคุณต้องขับไปทางไหนคุณขับตามไม้หนึ่งไป ระวังด้วยแถวเนี้ยพวกนี้มันมีปืนอะเวนเนี่ย นะครับเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่พลาดบ่อยมาก ตรงเนี้ยเจ้าหน้าที่พลาดบ่อยมากนะครับโจรมันจะขับ
เจ้าที่ลงน้ำมันอ่ะใช่
ใช่โจรมันจะขับหลอกล่อสำหรับเจ้าหน้าที่ใหม่นะเวลามันมาปุ๊บเนี่ยมันจะโดน เอาแล้วมันยิงแน่ เนี่ยตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ ขับตามมาปกตินะครับ กูติดอะไรวะน่ะ
มันมีสังกะสีอ่ะ
โอเค คุณขับมาตรงเนี้ยคุณเบรกเลยนะครับอย่าเหินห้ามเหินนะครับ
ถ้าเหินคุณก็จะไปนู่นเลยลงน้ำ
แล้วก็ชิดซ้ายไว้ ชิดซ้ายไว้เบาๆค่อยๆนะครับเห็นไหม ชิดซ้ายไว้แล้วมันก็จะเลี้ยวซ้ายมาทางนี้ครับโจรอ่ะ นี่มันจะขึ้นมาทางนี้ นี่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  นี่มันจะขึ้นมาทางนี้ปึ้งมันก็จะมาทางนี้เลยครับ
แล้วก็จะมาโผล่คาสิโนนะใช่
ใช่เอาละ ไม้สองทำอะไรโอเคเดี๋ยวผมบอกไม้สองทางที่คุณจะมาทางนี้เร็วที่สุด น่าจะเร็วที่สุดอะมั้ง เดี๋ยวผมให้ดู คลิปอาจจะดูงงๆนะ ถ้างงก็มาถามผมแล้วกันนะครับนะผมก็อยู่ในเมืองนี่แหละนะครับซิปมาถามดูผบผมงงคลิปผบจังเลยผบทำหาอะไรเนี่ยนะครับ แล้วกูเกลียดรถคันนี้มากเลยเว้ยเนี่ย
<laughs> สะกิดนิดนึงนี่บินเป็นขนนกเลย
ใช่ สมมติไม้หนึ่งเขาแจ้งมาว่า ผู้ต้องหาลงท่อทางโปกสี่ลงท่อนะครับมันเป็นรหัส โปกสี่ลงท่อ ไอ้บ้านี่มันขับรถอะไรของมันวะน่ะ
มันขับอะไรของมันวะน่ะ
ใช่ โอเคทางโปกสี่ลงท่อใช่ไหม เนี่ยเจ้าหน้าที่รีบขาเลยถ้าเขาเลี้ยวซ้ายเข้าไปปุ๊บ เขาเข้าโปกสี่แล้วครับเนี่ยหมายหนึ่งรายงานนะครับเขาเข้าโปกสี่ โอ้เราจะต้องซ่อมรถแล้วว่ะสกายไม่ไหวแล้วว่ะ
ได้สิ
เฮียซ่อมรถก่อนให้ตายสิ เดี๋ยวนี้
เสร็จแล้ว
โอเคทางโปกสี่ลงท่อนะครับ โอเคไม้สองนะ อันนี้สมมติเป็นไม้สองนะครับไม้สองคุณก็มาดักไอ้ทางที่ผมบอกใช่ไหมล่ะ เนี่ยขับมาตรงนี้อ่ะตรงมาเรื่อยๆตรงนี้ปึ้ง ตรงนี้ใช่ไหม โอเคปกสี่ลงท่อคุณไม่ต้องตามไม้หนึ่งไปยังไงคุณก็ตามไม่ทันนะครับ ยังไงคุณก็ตามไม่ทันนะครับ วิธีง่ายๆครับ คุณก็ขับไปตามทางคุณเลยนะครับ รีบไปหน้าคาสิโนครับ
ใช่ไปดักข้าง
นี่ขับมาตรงนี้
คาสิโนเลย
ปึ้งเลี้ยวขวา ขวาข้างหน้าก็ได้ เลี้ยวซ้ายตรงนี้
โว้ย
มีคนตาย
ไอ้บ้าเอ้ย
แน่นอน
รู้ว่ามันระเบิดเองอ่ะผมไม่เห็นคน
ใช่
ผมไม่เห็นใครเลย
โชคดีแล้วไม่มีใครเป็นหาแล้วโอเคเรา โอเคเรา
ไม่มีใช่ไหมไม่มี
โอเค อ่าต่อครับเราเลี้ยวมาทางขวานี่นะครับ รีบมาเร่งมาเครื่องมาเลยพยายามกินเลนในนะครับ เร่งเครื่องมาเลยคาสิโนอยู่ไหนวะไอ้ที่กูมาผิดทางปะเนี่ย
หัวหน้าเลย
ผิดทางผิดทางปะเนี่ยอ๋อข้างหลังข้างหลัง
ใช่แล้วคาสิโนอยู่ข้างหลังแหละ
เวนโทษทีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คัดได้ปะล่ะ อันนี้เป็นคลิปสดนะเว้ยผมผมไม่ได้แบบขี้เกียจตัดต่ออะน้องๆนะครับขี้เกียจตัดต่ออะนะนักเรียน
<laughs> ตรงไปตรงไปแล้วเลี้ยว
คุณต้องเข้าใจนะ
ใช่ตรงไปเลย
เออนั่นแหละของขี้เกียจตัดต่ออะ
แล้วเจ้าหน้าที่ใครวะน่ะ
นี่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  นี่ นี่
นี่
มาดักแม่งเลยตรงนี้เลยไม่ต้องให้มันขึ้น กูไม่ขึ้นนะครับ ก็เอาใหม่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 มามามาเริ่มเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลย ไปเลย หรือว่าไม่เอาคลิปนี้ดีวะ
ไม่ไม่มาจาก
เออไม่ได้ดิขี้เกียจตัด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ทางมันใกล้นี่ทางมันใกล้กันนิดเดียวนะครับ
นะ นะโมโอเคนี่มันนักเรียนไหมใช่ปะ
แล้วมาโอเคก็ไอเดโก้ไงไอเดโก้ไม่ใช่ไออะไรนะ
อ๋อ
ไอลูก
ไอ้ลูก
นี่ สมมติไม้สองคุณมาดักตรงนี้ใช่ไหมครับแล้วเขาบอกว่าโปกสี่ลงท่อปุ๊บคุณขึ้นมาตรงนี้เลย ให้ไวให้ไวให้ไว ใช่ไหมทางตรงนี้ใช่ป่าวะ
เอื้อ
อะไรวะ ขึ้นมาตรงนี้เลยครับแล้วคุณขับตรงมาตรงนี้ครับ จบครับ จ้าเอ๋ Surprise motherfucker รู้จักป่ะรู้จัก Surprise motherfucker ป่ะนั่นแหละตามนั้น